ไซส์เดียวของตาเมากันเลย ไซส์นู่นน่ะ ไซส์ใหญ่อะ <laughs> โยโย่ตาเมาน่ะ ไซส์นู่นน่ะ
ตีไม่แพ้ง่ายอะ ตีแข็งชิบหายของตาเมาอะไรว่า ปอกแปกปอกแปกนะ ที่ตีกับพี่โกอะ สูงใหญ่ดีขึ้นอะ
ไก่ง่ายโกต้องหลอกตีตัวเดียวแค่ ฝนตก 25
เป็นยังไงมันยังไม่รู้เนี่ย อากาศเนี่ย โอ้
ฝนตกอะ 25 28